น้ำตาลสวยไหมคะ ดูน้ำมันยืนนะคะ น้ำตาลสวยไหมคะ
ชุดอะไรคะ
ชุบบัลเล่
อ่านั่งลงค่ะ เรียนเสร็จแล้วเหรอคะ
เรียนเสร็จแล้วค่ะ
สนุกไหมคะ
น้ำตาลน้ำตาลเย็นสักทีเสร็จ น้ำตาล
วันนี้ที่โรงเรียนไฟดับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ร้อนไหมคะ
ร้อนค่ะ
อืมหืออ่ะตั้งใจระบายสีนะคะ เรามาทำอะไรกันก่อนคะ
กินไอศครีม กลับบ้าน แล้วก็ไปซื้อกระจก
อ๋อกระจกบานใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ กินเลงเพด้วยค่ะ
เอาไว้ทำอะไรนะ
เอาไว้
เอาไว้ดูเวลาน้ำปั่นซ้อมบัลเล่ต์ใช่ไหมคะ อ่ะยิ้มหวานบ๊ายบายจุ๊บๆกัน
บายบายจุ๊บจุ๊บ
ทำอะไรอะ
ดีดีไม่แฉ่ง
ไหนยิ้มไม่แฉ่งทำไง แล้วยิ้มแฉ่งทำไง แล้วยิ้มแฉ่งอะ
ยิ้มหน้าบาน
ยิ้มหน้าบานทำไง แล้วยิ้มหน้าบู้อะ น้องกำลังจะทำอะไรคะน้ำปั่นกำลังจะทำอะไรคะ
กิน กินไอศครีมแล้วแล้วก็น้ำปั่นปั่นระบายสีอยู่